Step, two step, three step backwards. One step, two step, three step back. Stop. This way. Let's walk. Here is a house, please.
Walking in the jungle
อย่าดูการ์ตู นไม่ดู
<laughs> ไหนร้องเพลงให้ฟังสิ Walking in the jungle again ไป show me เร็ว
ว้าย น้อง น้องไม่อยากเอาแบบสวยๆแบบนี้บ้าง
หนูจะสวยอะไรทั้งวันทั้งคืนลูก
มิสซาร่าจะชอบแน่ๆ
หนูอย่าสวยทุกวันลูก
สวยวันนี้
แล้วโตขึ้นน่ะก็อย่าลิอาดไปเที่ยวกับผู้ชายสองคนนะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมยู
เข้าใจ
เออ ไม่ใช่ว่าจบ high school แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนผู้ชายนะ
เพื่อนผู้ชายอะไรอ่ะ
ห้ามไปนะ โอเคไหม
เพื่อนผู้ชายอะไรอ่ะ
ก็เวลาหนูโตอ่ะ หนูเป็นผู้หญิง หนูก็อย่าไปเที่ยวสองคนโอเคไหม
โอเค
อ่า สัญญา
แล้วก็ห้ามไปหาผู้ชายบงเหรอ
เออ เราต้องเรียนให้จบก่อนโอเคไหม เข้าใจใช่ไหม
แล้วเรามาให้ให้
น้องนายต้องเรียนให้จบหมอก่อนโอเคไหม
โอเค
อ่า